ขณะนี้เรากำลังทำการฟอกเกียร์นะครับ Harrier นะครับ โมเดล ยู หกสิบ นะครับ น้ำมันเครื่องนะครับ เปลี่ยนถ่ายด้วย Liqui Moly ไร้ลับ ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับ สำหรับเครื่องยนต์เป็นรหัส สาม แซด อาร์ นะครับ แล้วก็เกียร์ตัวนี้เป็น ซี วี ที รหัส เค หนึ่งหนึ่งสี่ นะครับ คันนี้เข้ารับบริการฟอกและฟลัชชิ่งน้ำมันเกียร์กับเราทุก สี่หมื่น โลเป็นประจำนะครับ เจ้าของให้ความไว้วางใจนะครับ แล้วก็เชื่อในการแนะนำของเรานะฮะว่าการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์อัตโนมัติที่ดีที่สุดคือการฟอกและฟลัชชิ่งน้ำมันเกียร์แบบเปลี่ยนถ่ายเต็มระบบนะครับ และใช้น้ำมันเกียร์ Fully Synthetic เท่านั้นนะครับ ดูสีน้ำมันเกียร์รอบนี้นะครับ แตกต่างจากรอบก่อนรอบก่อนฟลัชชิ่งให้ลูกค้าไปฟลัชใช้งาน สี่หมื่น โล แล้วมาฟลัชชิ่งอีกทีหนึ่งตอน สี่หมื่น กิโลนะครับ สีไม่ดำเท่ารอบนี้นะครับ แสดงว่าบางทีการใช้งานของลูกค้ามีการใช้งานที่หนักหน่วงนะฮะ เพราะเกียร์แบบ ซี วี ที เนี่ยความร้อนค่อนข้างสูงแล้วก็การสึกหรอสูงนะครับ เพราะว่ามันมีสายพาน การกระแทกคันเร่งบ่อยๆนะครับ จะทำให้สายพานมีอายุที่สั้นลงนะครับ แล้วก็ชุดคลัตช์สึกหรอเยอะนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะหลังจากฟอกแล้วก็ฟลัชชิ่งน้ำมันเกียร์ สีน้ำมันเกียร์ก่อนและหลังจะเป็นยังไงนะครับ ฟอกเกียร์เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการฟลัชชิ่งหรือการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์แบบเต็มระบบนะครับ สังเกตนะครับ ฝั่งนี้เป็นน้ำมันเกียร์ฝั่งเก่า ฝั่งนี้เป็นน้ำมันเกียร์ใหม่นะครับ ที่เติมเข้าไปนะครับ สีมีความแตกต่างกันเลยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้น้ำมันเกียร์ที่ใช้นะฮะก็เป็นสีเหลืองใสเช่นเดียวกันนะครับ ดูนะครับ จากสีเหลืองใสนะฮะน้ำมันกลายเป็นสีเทาน้ำตาลนะครับ การใช้งานที่ สี่หมื่น กิโลนะครับ ขั้นตอนการแลกเปลี่ยนน้ำมันเกียร์อยู่นะครับ ตอนนี้เราก็จะเอาน้ำมันใหม่เข้าไป แล้วก็น้ำมันเก่าออกมานะครับ ขั้นตอนตัวนี้นะฮะเรียกว่าฟลัชชิ่งน้ำมันเกียร์หรือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์เต็มระบบจะใช้เวลาไม่นานนะครับ อ่า shift เกียร์ได้เลย ดูนะฮะ รอบสุดท้ายของการ drain น้ำมันออกมาเนี่ยครับ น้ำมันจะต้องจบใสๆอย่างเงี้ยครับ ถึงจะเป็นการที่สมองเกียร์ valve body นะฮะส่วนต่างๆในเกียร์ใสสะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าเราจะได้น้ำมัน fully synthetic ใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูสีน้ำมันเกียร์ที่ออกมาตอนนี้นะครับ ผ่านหลอดนะครับ ความใสสะอาดนะครับ ก็จะเสร็จสิ้นกระบวนการฟอกและ flushing น้ำมันเกียร์นะครับ เราก็ให้ดูก่อน ตอนนี้เราเปิดระบบ cycle นะครับ ก็คือเราการเปิดระบบหมุนวนนะฮะทั้งสองฝั่งก็จะเป็นน้ำมันใหม่เต็มระบบนะครับ เพื่อให้เราดูได้ชัดเจนนะครับ ไม่มีฝั่งเก่าฝั่งใหม่นะครับ บางทีฝั่งนี้เปิดมาว่าเป็นฝั่งเก่าฝั่งนี้ฝั่งใหม่ พอเปิด cycle เปิดระบบ cycle หมุนวนนะฮะน้ำมันยังดำปิ๊ดอยู่เลย เพราะว่าเกียร์ยังไม่สะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างที่บอกอะฮะอย่าไปรอให้มันสกปรกมาก เพราะบางทีการ flushing ตามจำนวนน้ำมันเกียร์ในห้องเกียร์เนี่ยมันไม่ได้สะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอไป มันอาจจะได้เปลี่ยนใหม่เต็มระบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ว่าขี้โคลนต่างๆที่อยู่ในระบบมันไม่สามารถออกมาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนถ่ายตามระบบที่เราแนะนำดีที่สุดนะครับ นี่ก็ให้ดูสีของน้ำมันเกียร์นะฮะทั้งสองฝั่งนะครับ ใสสะอาดทั้งสองช่องนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นขั้นตอนเช็คล้นอีกทีหนึ่งอ่าเนี่ยนะครับเป็นขั้นตอนการเช็คล้นนะฮะต้องให้น้ำมันเกียร์นะครับออกมาจากรูตรงนี้ เราก็จะมีปลั๊กเช็คล้นตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อเอาไว้เติมเวลามันขาดหรือเกินนะครับ ระบายน้ำมันออกมานะครับ ตอนนี้น้ำมันก็ โอเคได้ระดับแล้วก็ปิดเลยนะครับ น็อตตัวนี้ไม่ค่อยดีนะฮะน็อตถ่ายรู รูตรงรูปหกเหลี่ยมตรงกลางมันเสียนะครับ อันนี้เราก็ใส่ไปให้ลูกค้าก่อนเดี๋ยวค่อยเบิกมาให้ใหม่ เสร็จสิ้นกระบวนการเช็คล้นน้ำมันเกียร์นะครับ เสร็จก็ไปลองวิ่ง ช่วงล่างนะฮะอันนี้ช่วงล่างมันมีเสียงนะครับ อันนี้ก็เห็นชัดเจนว่าบูชปีกนกมีการฉีกขาดนะครับ เกิดขึ้น บูชปีกนกฉีกขาด ตัวนี้เวลาเปลี่ยนนะครับ ก็เปลี่ยนทั้งปีกเลย บูชปีกนกฉีกตรงดำๆนั่นคือรอยฉีกนะครับ เดี๋ยวไปดูช่วงล่างส่วนอื่นต่อ ตรงน้ำนะเดี๋ยวพุ่งใส่อ่ะโอเค ดูสีของน้ำนะฮะเปิดเปิดแฟลชนิดนึงครับ เติมแสงหน่อย สีมันมันไม่เป็นสีน้ำยาหล่อเย็น นะฮะ เดี๋ยวเอาขวดที่เราถ่ายน้ำออกมาให้ดูนะครับ ที่ขวดที่เราใส่น้ำไป นี่ฮะดูสี ดูสีเห็นไหมครับ มันไม่เป็นสีน้ำยาหล่อเย็นเลย เป็นขั้นตอนการติดตั้งเครื่อง flushing coolant นะครับ ที่เราผลิตขึ้นมานะครับ แล้วก็ถังพักน้ำตัวนั้นนะครับ มันจะมีน้ำไหลออกมาแล้ว แล้วก็คาในระบบ ซึ่งมันเป็นสีแบบนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะดันออกมาให้ดู ดูนะครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวเราจะดันน้ำออกไปเรื่อยๆนะฮะเพื่อให้น้ำมันใสนะครับ เพื่อนๆมาดูนี่ก่อนนะฮะอันนี้คือน้ำเปล่านะครับ ที่เราใช้ดันเข้าไปในระบบเพื่อทำการชะล้างนะครับ ไม่ต้องกลัวนะฮะมีตะกอนเลยพวกนี้เรามีตัวกรองตัวนี้นะครับ ก่อนน้ำเข้าเครื่องนะครับนี่นะครับฟิลเตอร์เราขาวสะอาดนะครับ เราต้องเช็คฟิลเตอร์ให้สะอาดอยู่ตลอดนะครับ โอเค แล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำที่ดันถูกน้ำใหม่ดันเข้าไปนะฮะเดี๋ยวเราจะต้องดันจนมันใสนะครับ เราก็จะค่อยดันจนมันใสเนี่ยครับ แล้วก็เดี๋ยวติดเครื่อง drain น้ำในระบบทิ้งทิ้งเพราะว่ามันจะยังมีน้ำในระบบเครื่องยนต์ที่มีวาล์วน้ำขวางไว้อยู่นะครับ จะต้องติดเครื่องให้ร้อนเพื่อให้วาล์วน้ำเปิด แล้วก็เอาน้ำใสนะฮะน้ำใหม่เนี่ยนะครับ ไปดันน้ำเก่าที่ดันออกมา ก็จะมาเข้าถัง น้ำเก่าตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวระหว่างนี้เราล้างระบบตรงนี้ไปก่อนให้มันใสอ่ะเริ่มใสขึ้นมาอ่ะถ่ายกลับไปดูใหม่ครับ ใสแล้วนะฮะ อ่ะเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเราจะปิดเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ให้วาล์วน้ำมันเปิดเพื่อเอาน้ำในระบบเครื่องยนต์นะฮะออกมาให้หมดเลยนะครับ โอเค ครับตอนนี้ แปดสิบ นะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูกันว่าอุณหภูมิ แปดสิบ นะครับ วาล์วน้ำเปิดนะครับ เทอร์โมสตัทมัน แปดสิบสอง องศานะครับ เอ่อ อี ซี ที เนี่ยนะครับ เจ็ดสิบเก้า องศานะครับ วาล์วมันจะค่อยเปิด ตอนนี้มันยังเปิดไม่สุดนะครับ แล้วก็มันจะเปิดไม่สุดแน่นอน เพราะว่าอุณหภูมิน้ำใหม่ที่เข้าไปมันเป็นน้ำเย็นนะครับ เนี่ยคือน้ำที่ไหลออกมา นี่ฮะ เห็นไหมครับ น้ำร้อนนะฮะ เนี่ยเราก็จะเอาน้ำใหม่เข้าไป เดี๋ยวเพิ่มแรงดันนิดนึง ดูท่อเนี่ยท่อเป็นสีดำน้ำดำออกมานะครับ เดี๋ยวเราจะดันน้ำน้ำเปล่าตรงนี้จนหมดนะฮะ แล้วก็ใส่เป็น coolant ใหม่เข้าไปนะครับ Liqui Moly Ready Mix อาร์ เอส สิบสอง พัทนะครับ ต้องเร่งเครื่องช่วยนะครับ เพราะว่า วาล์วมันจะไม่ค่อยเปิดนะฮะ น้ำมันไม่ร้อนนะครับ แล้วก็มันจะมีปั๊มน้ำในระบบของเครื่องยนต์คอยปั่นน้ำให้มันแรงขึ้น อ่า อันนี้เราเติม coolant เข้าไปแล้วนะครับ ก็ต้องรอให้น้ำตัวนี้ออกมาเป็นสีชมพูนะครับ ถึงจะเป็นการเต็มระบบของมันนะครับ ก็โดยประมาณรถทั่วไปนะครับ จะอยู่ที่หกลิตร คือรถเก๋งขนาดเล็กนะครับ แล้วก็มาขนาดกลางขนาดใหญ่จะใช้ปริมาณแตกต่างกันไป เราจะมีคู่มือนะครับรถแต่ละรุ่นใช้กี่ลิตร อุณหภูมิภายในตอนนี้เท่าไหร่ครับ แปดสิบ องศานะครับ น้ำค่อนข้างร้อนนะฮะต้องรอจนเป็นสีชมพูนะฮะ เดี๋ยวไปดูอุณหภูมิเครื่องยนต์กัน ตอนนี้มีการเร่งรอบช่วยนะครับ เพราะว่า เอ่อไม่งั้นน้ำมันจะไหลไม่แรงนะครับ อี ซี ที แปดสิบ นะครับ ตอนนี้ แปดสิบ องศาเซลเซียสนะครับ ถ้าเกิดเราดันดันแต่ปั๊มน้ำตัวนี้ของเราแรงนะครับแต่ว่าปั๊มข้างในมันหมุนไม่แรงน้ำก็ไม่แรงวาล์วมันก็ไม่เปิดด้วยครับ นี่เราจะมีเร่งรอบตัวนี้ได้นะครับ แต่ว่าถ้ารอบมันสูงเกินก็ วาล์วข้างในไม่เปิดก็เท่านั้นนะฮะ ตอนนี้น้ำเหลืออีกประมาณ เอ่อสองลิตรนะครับน้ำเหลืออีกสองลิตร ก็แสดงว่าน้ำจะออกจากระบบนี้ประมาณลิตรกว่านะครับถึงจะเป็นสีชมพูนะครับ แล้วก็เราต้องไปเช็คตรงนี้อีกทีข้อดีของการ flushing รถรุ่นที่มันมีฝาหม้อน้ำแบบปิดตาอย่างนี้นะฮะก็ เราไม่ต้องถอดถังพักมาล้างอะไรให้ยุ่งยากนะครับเพราะว่า น้ำตัวนี้มันจะลิงก์กันกับท่อน้ำอยู่แล้วนะครับ นี้น้ำหล่อเย็นที่เราเดนออกมานะครับดูสีนะครับ อ้าว อ่ะดูลิ้นปีกผีเสื้อนะครับดำเลยนะฮะ อ่ะปล่อยคันเร่ง เห็นไหมครับจังหวะปิดเห็นไหมครับมันติดขัดอยู่นะครับ นะฮะเขม่าเยอะอ่ะเหยียบไม้ เดี๋ยวทำการล้างนะครับ รอบมันจะได้นิ่งๆหน่อยนะครับสกปรกมากเลย หลังการล้างลิ้นปีกผีเสื้อมาดูนะฮะก่อนและหลังแตกต่างกันเยอะไหม เห็นไหมครับ อ้าวเหยียบคันเร่งครับ เดี๋ยวซูมเข้าไปให้ดูนะฮะ ปล่อย เหยียบ โอเคนะฮะสะอาดขึ้นเยอะ ตอนนี้แก้ปัญหารอบสั่นนะครับ ล้างลิ้นปีกผีเสื้อนะครับก็ เราต้อง calibrate เพราะถ้าไม่ calibrate นะครับก็ลิ้นปีกผีเสื้อมันจะเปิดอ้าวกว่าปกติเพราะว่าเดิมทีมันมีเขม่าปิดอยู่เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะฮะ
เดนโก้สวัสดี
เห็นไหมฮะดูรอบเครื่องยนต์เห็นไหมฮะขึ้นไปสูงเลยเห็นไหมครับ
โปรดรัดเข็มขัดเพื่อความปลอดภัย
เดี๋ยวเราทำการ reset ระบบใหม่นะครับ ก็จะเป็นเครื่องมือในการ reset ของเรานะครับ
เดนโก้สวัสดีค่ะ โปรดรัดเข็มขัดเพื่อความปลอดภัย
ทำการ reset ลิ้นปีกผีเสื้อใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ สำหรับคนที่ไม่มีเครื่องมือนะครับไม่แนะนำให้ทำนะครับ เพราะว่าการถอดขั้วแบตเนี่ยหรือว่าถอดปลั๊ก อี ซี ยู ไม่หายนะครับ ตัวนี้ผมต้องใช้เครื่องมือ Autel Maxidus เอ่อ ดี เอส แปดศูนย์แปด เป็นตัว reset นะครับเพราะว่าเครื่องมือที่ผมมีอีกสองตัวก็ใช้ reset เข้าไม่ถึงต้องใช้ตัวนี้ครับ เนี่ยฮะจัดการ reset นะครับ ก็ค่อนข้างจะมีความเสี่ยงสำหรับคนที่ไม่มีเครื่องมือนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดคุณ reset ไม่ได้นะครับต้องสไลด์ไปศูนย์เพราะว่ารอบมันพันห้ามันจะเข้าเกียร์หรือจะวิ่งบนถนนเนี่ยไม่ได้เลยเพราะว่ารอบนิ่งมันคาอยู่พันห้ามันจะอันตรายมากนะฮะก็อาจจะทำให้รถมันพุ่งตลอดเวลาหรือ pressure เกียร์มันสูงอาจจะเกิดความเสียหายนะครับอันนี้ก็ทำการ reset เรียบร้อยรอบต่ำนิ่งนะฮะดูรอบเครื่องยนต์ รอบอยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบสาม เนี่ยนะครับ รอบเสถียรมากเลยครับ ตัวเลขสวิงไม่เยอะนะครับ เนี่ยฮะ นิ่งๆเลยนะครับ โอเคครับ หลังทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ Liqui Moly ไร้ลับนะครับ แล้วก็ฟอกและ ฟลัชชิ่งน้ำมันเกียร์ ซี วี ที Fully Synthetic นะฮะ ก็มาทำการทดลองขับดูนะฮะ อ๋อ อันนี้เราเปลี่ยน coolant ไปด้วยนะครับ coolant เก่าดำ โอเค มาลองวิ่งดูนะครับ มีความเร็ว แปดสิบ นะครับ รอบเครื่องยนต์ สองพัน โอเค การตอบสนองอัตราเร่งนะครับ ทะยานอย่างต่อเนื่องนะฮะ เกียร์เปลี่ยน smooth ไม่มีกระตุกนะครับ กดคันเร่งไปนะครับ แล้วก็ความเร็วตอบสนองทันทีนะครับ รอบไม่กวาดนะครับ รอบไม่ รอบ รอบไม่กวาดขึ้นสูงนะฮะ ก็แสดงว่าเครื่องยนต์ส่งกำลังมา เกียร์ก็ปล่อยลงพื้นนะฮะ ไม่ได้ ไม่ได้อั้นแรงม้าไว้นะครับ ไม่ได้อมแรงม้าไว้นะครับ เนี่ยดูเร่งให้ดูนะฮะ นี่ไม่ได้ kick down นะครับ ขับแบบปกตินะครับ นี่ความเร็ว แปดสิบ นะครับ การตอบสนองอัตราเร่งดีนะครับ อุณหภูมิน้ำยาหล่อเย็น แปดสิบ องศาเซลเซียสนะครับ คันนี้มีช่วงล่างนะฮะที่ต้องแก้ไขเพิ่มเติม เดี๋ยวเราจะแจ้งลูกค้านะครับ ก็คือปีกผีเสื้อมีรอยฉีกแล้วนะครับ ไมล์ตอนนี้อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ เศษ สี่สิบสอง กิโล โอเคฮะ ขอทำการจบรีวิวเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ รถขับโอเคละ